เวลาน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยเดือดร้อนอยู่แล้วแต่ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มครับคุณภาชิตที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือผู้ป่วยติดเตียงบ้างละอะไรนะฮะซึ่งทางด้านของท่านรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับท่านก็ลงพื้นที่ไปจังหวัดอุบลราชธานีครับเน้นย้ำนะครับให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในสังกัดเนี่ยเร่งให้การช่วยเหลือครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ประสบอุทกภัยให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่และก็ทันท่วงที
ครับ อืม
ทางด้านของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ครับท่านรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อที่จะไปติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมทั้งมอบนโยบายและก็ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการติดตามดูแลรักษาผู้ป่วยที่ประสบอุทกภัยทั้งผู้ป่วยทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับโดยเน้นย้ำเฝ้าติดตามดูแลและให้การรักษาอย่างดีที่สุด ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็พบว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบด้านสาธารณสุขในพื้นที่ 5 จังหวัดในเขตสุขภาพที่ 10 นะครับจำนวน 47 อำเภอ 349 ตำบล 2,610 หมู่บ้าน พบผู้ป่วยทั้งเก่าและก็ใหม่นะครับ 219,713 คน โดยในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงที่ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบทางเทศบาลเมืองวารินชำราบเองเนี่ยก็นำมาพักแล้วก็ทำการรักษาที่โรงพยาบาลสนามชั่วคราวภายในอาคารอเนกประสงค์ทุ่งคำน้ำแซบนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ข้างสำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับพร้อมกันนี้ครับท่านรักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเน้นย้ำครับว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยต้องติดตามแล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่ประสบอุทกภัยอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งได้เตรียมทีมเยียวยาจิตใจครับลงไปพบปะเยี่ยมเยือนเยียวยาจิตใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วย
ในนามของทางกระทรวงสาธารณสุขที่รับมอบหมายมาก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยดูแลคนที่มีปัญหานะครับทางกายทางจิตนะครับตอนนี้เรามีความกังวลใจก็คือถึงแม้ทางด้านทางกายเนี่ยก็ตัวเลขไม่เยอะนะครับแต่ว่าผลกระทบต่อทางจิตใจเนี่ยน่าจะมีมากเราก็ได้ เตรียมทีมที่เรียกว่า MCAT หรือทีมเยียวยาจิตใจนะครับซึ่งทางท่านผอ.โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ผอ.ศูนย์สุขภาพที่ 10เนี่ยได้จัดเตรียมทีมพร้อมกันกับพื้นที่นะครับประมาณ15ทีม นะครับในการลง เยี่ยมลงตรวจในโดยเฉพาะในวารินชำราบเนี่ยเพื่อที่จะได้ ทันการต่อการที่จะ รู้อุณหภูมิใจของคนต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะป้องกันปัญหาแล้วก็เยียวยาจิตใจไม่ให้สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราพบว่ามีคนที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายถึงแม้ไม่เยอะนะครับเป็นหลักประมาณสักหลัก10เนี่ยนะครับแต่เราก็ ตั้งเป้าหมายว่าเราจะติดตามให้ได้ครบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้